โอเคสวัสดีครับผมนะผมกับเกม Brick Force นะครับไม่รู้เอาอารมณ์ไหนมาเล่นอีกรอบ <laughs> ก็วันนี้เราอยู่กับ map Terminal นะครับที่ลอกมาจาก map Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ ซึ่งเป็น map Airport นั่นแหละ นะครับผมซึ่งวันนี้อยู่ในโหมดซิงเกิลแล้วพูดได้เขาอีคลิปอะไรนานจูงอ้าวแบตเตอรี่อะไรกัน โอเคไม่มีอะไร ปรับแป๊บ โหลดกันอยู่เหรอ โหลดอยู่รอไป โอเค กับ map Dust 2 ในโหมด Single Player ซึ่ง เล่นกันไปสักพักแล้วด้วย ใครมันเดินมา เองเป็นใคร I can see you เฮ้ย หลบก่อนเลยจุดนี้หลบเลย มาจากซ้ายมือ sniper เดี๋ยวโยนระเบิดมาด้วย เดินเฉย เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตาย โดนพกจะลงไปนอนแล้วนั่นน่ะโอ้อะไรมา ขวามือครับ เอาเฮ้ย วาร์ปได้โคตรเท่ นั่นไง โอ้โหโยนระเบิดมาขนาดนี้ ซ้ายมือครับ โอ้ยตกใจ ไม่ตกใจตกใจเสียงโทรศัพท์ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเสลด อืม อืม โอ้โห สไนไหมผมจะลองสไนดู โอ้โห โอ้โหคราวนี้มาเป็นทอมสันเลยนะไอ้เกียร ไม่รู้อะบางเกมปืนมันก็เขียนว่าทอมสันบางเกมก็เขียนว่า PPSH มั้ง จำได้อะไรขึ้นด้วย PP นี่แหละ ตรงนี้ โอ้โห โอ้โหเกมตัวช็อตกันเหมือนเดิมอะ ไม่ได้เล่นไอ้นี่นานเล่นไม่เป็นไอ้เล่นกาก ฟังเท้ามันฟังเท้านี่เอง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวผม อืม อืมอ้าวใครฆ่าใครฆ่าตายเอง โอ้ย อุ้ย ซ้ายมือ เดินไปนู่น ตรงนี้เลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ทำไมรู้สึกกระสุนปืนมันเยอะจังวะ <laughs> ทำไมปืนมันเยอะจังวะกระสุนมันยังไงไม่รู้ตัวเองเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยเอ็งอย่าเกลียด ชนะนะฮะไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวไปหาอีกแมปดีกว่า